แนะนำกันตัวกันหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับลูกกอกเพชรพลบุญครับ
วันนี้เจอกับ
โล่ทอง
ต่อให้เขาหนึ่งปอนด์เราเคยเจอเราเคยชนะเขามาเป็นเป็นปีนะปีได้ไหม
ไม่ไม่น่าถึง
วันนั้นร้อยสิบสองวันนี้ร้อยร้อยสิบห้ากับร้อยสิบหกใช่ไหม
ครับ
เราเตี้ยกว่าเขานะ
ครับ
แต่กระดูกนี่เราแน่นอนกว่าอยู่แล้วเราสูงเท่าไหร่นะ
สูงร้อยหกห้า
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสี่ห้าเอ้ย
พอเช้ามาเป็นไงเหยียบตาชั่ง
ก็
ขาดนิดหน่อย
หายนิดหน่อย
แล้วเวทร้อยสิบห้าในปกติเราเคยชกอยู่ประจำเราชกเวทไหนเนี่ย
ก็ร้อยสองร้อยสี่
โอ้วันนี้ขยับขึ้นมานิดนึงนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ครับ ก็แพ้พลอยวิชามา
ที่
รังสิต
รังสิตและก่อนนั้นไอ้ไฟเป็นไง
ก็ชนะไปสองเลน
อืมวันนี้วันนี้เจอเขาเขามีอะไรบ้างโล่ทองที่เคยชก
มีก็มีแข้งมีเข่า
ร่างกายเราคิดว่าเรา สู้เขาได้ไหมวันนี้
สู้ได้ครับ
ได้นะอ่าเราซ้อมอยู่พอเราวันนี้ครูป้องครูซ้อมเพียบไปนะ
ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆเราอีกทีเท่าไหร่
ฮะ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากแฟนคลับหน่อยวันนี้เชียร์กันหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกกอกเพชรพลบุญนะครับ
เดี๋ยวที่นะ
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายแนะนำตัวน้องชาย
โล่ทองโลคัสออยล์ไทยแลนด์ครับ
โล่ทองวันนี้เรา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 ร้อยสิบหกอ่ะ
ครับ
เขาร้อยสิบห้าเราได้ปอนด์เลย
ใช่ครับ
อ๋อเคยเจอเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
แพ้คะแนนมาครับ
นานยัง
นานแล้วครับ
ที่
ที่รังสิตครับ
อ๋อก็เป็นปีไหม ได้นะนะ
ปั๊บ ไฟนั้นร้อยสิบสองปอนด์
อ๋อตอนเราเข้ามาใหม่ๆตอนนั้นน่าจะเข้า นิวเทพก็ได้แต่สิบกว่าไฟได้นะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้ที่หนองบัว
ใช่ครับ
กี่วันนะซ้อมมา
สามอาทิตย์ได้
เรานี่เป็นคนพี่หรือคนน้อง
คนน้องครับ
คนน้องนะเราเป็นมวยฝีมือเรื่องมวยเข่าลูกไง
ฝีมือก็ได้ครับ
ลูกเขามีมั่งอะไรคู่คู่ต่อสู้
มีหมัดครับ
อ๋อเขามีหมัดหมัดเขาหนักใช่ไหมแล้วก็ดูคลุงดูคลิปมาเรียบร้อยแก้มาแล้วนะ
ใช่ ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆวันเช้านี่มาพอดีนะ
ประมาณห้าสิบแปดห้าสิบเก้า ครับ
ร้อยสิบหกโลเคยชกไหม
เคยครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ชกร้อยสิบหกครับ
ก็เวทนี้โอเคไม่ตึงตึงไหมพอดี
พอดี
ก็คุมมาสักกี่โลได้
หกเจ็ดโลครับ
ก็เยอะอยู่นะ เราต่อรอบหน้าร้อยสิบหกได้ไม่น่าจะได้แล้วมั้งต้องร้อยสิบเจ็ดนะอ้าวไฟต์อ้าวล่าสุดเป็นไงผลงาน
ล่าสุดชนะเพชรสองเลครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้สองไฟเป็นไง
ชนะลานก้าครับชนะ ที เค โอ ยกสาม
ชนะมากี่ไฟทีเนี่ย
สองไฟ
โอ้โหผลงานดีอ้าวลูกหลานจากจังหวัด
หนองบัวลำพู
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยน้องบัวลำพูครับ
ฝากชาวหนองบัวลำพูเป็นกำลังใจให้ด้วยครับและแฟนคลับทั่วโลกครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดี